พี่สาวมีค่ะทำบุญโรงทานค่ะเดี๋ยวเราไปส่งให้
วันนี้คนถือศีลเข้าเยอะ
ทำเลี้ยงผู้ถือศีลในวัดค่ะถุงละ100เดียวฟัก100ฟักทอง100
เหรอค่ะ
เนี่ยถุงละ 100เดียวนั้นพี่
ข้าวหอมอย่างเดียว 200น้ำ50 บาท
ถุงใหญ่
แล้วแต่พี่สาวเลือก
ช่วยหน่อยเถอะ
สาว ผมมีหน่อไม้แม่ครัวสั่งมา
โอ้ย
ทีนี้มีไข่นะ มีไข่มีมะนาว
เขาจะได้
มีไข่มี
หน่อไม้ทำแกง
ค่ะ
มะนาวนะคะ
แกงผัก
เราไปส่งให้จ้ะ
แม่ครัวสั่งมาแต่เรื่องหน่อไม้
มีน้ำตาลมีเจโก มีน้ำพริกจ้ะ
เอาอะไรดี ข้าวก็หุงเลี้ยงพระเลี้ยงกรรมฐาน
แม่ครัวกำลังสับหน่อไม้ครับอยู่ แกงเรื่องผักพรุ่งนี้
ค่ะ
ค่ะ 15 บาทค่ะ
ขายกล้วยไง ขายไงแม่
ไม่สวย สวยนะคุณกล้วยสวยนะเนี่ย นี่หวีหนู
มันดิบนะป้ามันก็แลดูแล้วก็
มันเล็กมันกล้วยโบราณเรากล้วยตอกล้วยโบราณ
มันก็ดีมันก็แลกระป๊อกกระแป๊กไง
อ่า
กล้วยมันต้องสุกถึงจะสวยนะ
ค่ะ
กล้วยมัน